สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้ยังอยากจะอยู่กับใบชานะครับ เพราะตัวผมเองนั้นคุ้นเคยใบชามาตั้งแต่เด็กใบชานั้นมีเครือข่ายหรือมีตลาดกว้างใหญ่เหลือเกินอย่างที่เอ่ยมาแล้วนะครับว่าใบชานั้นดื่มกันเป็นอันที่สองรองจากน้ำ ตลาดมีทั้งโลก ไม่มีใครไม่รู้จักใบชาหรือน้ำชา แต่ที่สำคัญก็คือว่าใบชานั้นผลิตในเอเชียครับ แล้วผลิตมากที่สุดดูจากระดับที่เป็นแนวสูงสุดก็คือจากญี่ปุ่นครับแล้วต่ำสุดก็คืออินโดนีเซีย เส้นแว้งเหล่านี้ถือว่าเป็นบริเวณที่ปลูกใบชาได้ดีที่สุดแน่นอนครับคนที่ผลิตใบชามากสุดก็ยังเป็นจีนอยู่นั่นเองแล้วก็ตามมาด้วยอินเดียเคนยาศรีลังกา จีนนั้นไม่ใช่แค่เป็นผู้ ผลิตใบชามากที่สุดแต่ก็เป็นผู้ที่บริโภคใบชามากที่สุดเช่นกันครับ ใบชานั้นในแต่ละปีอย่างที่เอ่ยมาแล้วว่ามีการผลิตปีหนึ่งทั้งโลกเลยนี้ประมาณ 6,500,000 ตันครับ ในจำนวนนี้นั้นจีนมีสัดส่วนถึง 26% อินเดียนั้นประมาณ 15% ครับ แล้วก็ตามด้วยเคนยา 5.7% ศรีลังกานั้น 5.1% ตุรกีครับ 3.4% เวียดนามนั้น 3.3% แล้วไทยนั้นยังห่างจากเวียดนามเยอะเลยทีเดียวนะครับเรามีแค่ 1.1% ที่น่าสนใจตัวเลขแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าใบชาเพิ่งมาเริ่มปลูกในประเทศไทยเมื่อไม่นานนี้แหละครับจากชาวไต้หวันเข้ามาที่เชียงราย หลังจากปลูกไม่นานครับใบชาก็ได้ขยายตัวในภาคเหนือของไทย ผมรู้จักคนหนึ่งเป็นคนไต้หวันครับ มาปลูกใบชาอยู่ที่ตอนเหนือแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก วันนี้ใบชานั้นกำลังขยายตัวนะครับเพราะว่าในโลกเราอาหารที่มนุษย์กำลังทานอยู่ในทุกวันนี้มีไขมันสูงนะครับโรคอ้วนก็เป็นโรคประจำตัวของมนุษย์ทั้งโลกเลยทีเดียวประโยชน์ของชาช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดบำรุงกระเพาะ หรือแม้กระทั่งบำรุงหัวใจ สิ่งเหล่านั้นก็ทำให้หลายๆคนหันไปดื่มชา ใบชากลายเป็นอุตสาหกรรมใบชา แล้วใบชาวันนี้ในประเทศจีนนั้นมีวิธีการทำมีวิธีการบ่มเพาะมากมาย ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาชาเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ เรื่องราวของใบชายังมีอีกเยอะเลยล่ะครับ เราอยากจะไปศึกษาเกี่ยวกับใบชาซีลอนเขาทำกันอย่างไร ซึ่งถือว่าเป็นใบชาที่ชาวยุโรปนั้นนิยมชมชอบมาก และมีตลาดกว้างในตลาดของตะวันตกครับ แล้วพบกันใหม่เกี่ยวกับเรื่องใบชาในงวดหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ